สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณนะจ๊ะ1ถึง16 มิถุนายนนี้ เรามาดูการความรักความสัมพันธ์การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรมากันที่วันพุธค่ะ มากันที่วันพุธ ดูซิว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ เรามาดูกันอาจารย์ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกในวันที่27 สิงหานะคะเปิดแค่วันเดียวเป็นคอร์สที่7แล้วถ้าใครสนใจ สมัครมาได้ด่วนๆรับแค่จำนวนจำกัดนะคะอาจารย์รับจำนวนจำกัดเพราะว่าจะเป็นคลาสเล็กๆถามว่าทำไมเปิดนานจังอาจารย์เพราะต้องการให้คุณอ่านหนังสือก่อนค่ะเวลาคุณจะตีไพ่78ใบคุณไม่รู้ความหมายไพ่คุณจะตีไพ่ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมในการเข้าเรียนมาในวันเรียนคุณจะได้มี coffee break มีชา มีกาแฟ มีอาหารไว้คอยบริการไม่ต้องห่วงเรียนที่กรุงเทพค่ะสีลมซอย3ประมาณนี้คอร์สที่7แล้วถ้าสนใจเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ก็ สำรองที่นั่งด่วนๆใต้คลิปนี้เข้าไปที่ลิงก์นี้นะคะโอเคไหมอ่ะ พุธมากัน ไพ่ใบแรกของคุณพุธจ๋าไพ่สอง สอง สองถ้วย มองถึงการงานการเงินก่อนนะที่ผ่านมามีการสูญเสียอะไรมาจ๊ะมีความเสียใจผิดหวังเสียใจทุกข์เครียด จิตตกหลายหลายเรื่อง งานยังต้องสู้ค่ะงานคนยังต้อง คุณจะสามารถจัดการบริหารงานได้ดีคุณอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือการมีหุ้นส่วน partner เช่นเราทำกิจการไม่ไหวเราก็เลยชวนหุ้นส่วน partner กับคนอายุน้อยกับคนเก่าๆที่เคยทำงานกันถ้าถามว่าไปได้ไหมไปได้นะ ไปได้นะคะเด็กรุ่นใหม่ไฟเขาแรงกว่ามีความคิดอะไรที่ดีๆกว่าหรือว่าถ้าเรารู้จักฟังเด็กรุ่นใหม่ๆบ้างก็เป็นอะไรที่ดีคุณจะมีข่าวดีมีเกณฑ์ของการมีข่าวดีนะคะแต่ว่าคุณลังเลต่อการตัดสินใจมากกว่าเหมือนไม่อยากปล่อยเหมือนไม่อยากที่จะทำแต่คุณอาจจะต้องทำเพราะคุณอยากได้เงินก้อนโตไหมจะมีเงินก้อนโตเข้ามานะคะคุณลองทบทวนดีๆว่าการลงทุนลงแรงใดๆก็ตามถ้าคนขายที่อสังหาริมทรัพย์ดีทีเดียวนะ อาจจะได้มรดกได้ทรัพย์สินได้ของฝันของฝากจากคนที่รักก็ได้นะจ๊ะการเงินก็ค่อนข้างมีสภาพคล่องถ้าได้เงินก้อนโตเข้ามาก็อาจจะมีสภาพคล่องตอนนี้คิดมากคิดมายหรือเจอสภาวะที่ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคนานานับประการนะจ๊ะถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วลองดูค่ะว่าการตัดสินใจนั้น มันจะทำให้ดีขึ้นไหมแต่อาจารย์มองว่ามันดีขึ้นนะเพียงแต่คุณกล้าที่จะตัดสินใจหรือในบางคนตัดสินใจไม่ได้เพราะอยู่ในภาระจำยอมจำใจกับเงื่อนไขภายใต้สัญญานั่นแหละให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ลองคิดดีๆว่าภายใต้เงื่อนไขภาระสัญญานั้นมีอะไรที่เราสามารถเจรจาและลงเอยกันได้หรือเปล่าตรงจุดนั้นด้วยนะคะ ความรักเหรอ Two of Cups มาแบบนี้ Two of Cups Two of Cups มีความรักครั้งใหม่หรือความรักครั้งเก่ากันแน่ มันเป็นความรู้สึกของคนที่เบรกพักหยุดนิ่งหรือเรามองถึงอาการความสัมพันธ์ที่มันดูล่อแร่ล่อแร่ดูเหมือนจะไปไม่ได้ ดูเหมือนมันจะไปไม่ได้เราต้องยอมรับเงื่อนไขของเขาอารมณ์นี้ นะจ๊ะ คุณมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วมีความน้อยอกน้อยใจเวลาเราลำบากเขาไม่ช่วยเราเลยเวลาเขาลำบากเราช่วยเหลือเกื้อกูลเขาทุกสิ่งอย่างหรืออาจจะมองถึงลักษณะของคนที่แบบ คือ เราช่วยเขาทุก เรามีความรักให้เขาทุ่มเทกับเขาแต่เขาไม่มีให้เราเลยก็เป็นได้เหมือนกันแต่มันมี Two of Cups อยู่ตรงเนี้ยขอดูสิ Two of Cups คืออะไรอ่ะ หรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่คุณเป็นผู้ให้เรารู้สึกว่าเขารักเราเรารักเขาแหละแต่เราคิดมากมีความน้อยอกน้อยใจไปหรือเปล่านะจ๊ะบางคนมีเกณฑ์ของการ วนเวียนกับเรื่องราวเดิมๆในอดีตค่ะเรื่องราวเก่าๆหรือคนเก่าๆวนเวียนในอดีต Two of Cups หรือคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วคนเก่าๆก็มาขอคืนดีไหมเลยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีควรจะให้โอกาสหรือไม่ควรเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าดีจริงคนไม่จบลงไปหรือว่าทำอะไรให้คุณแบบ เขาทำอะไรลับหลังคุณแล้วคุณไปรับรู้คุณก็เลยยอมหักไม่ยอมงอพังแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวใครมีคนใหม่เข้ามาหรือตัวคุณเองมีคนใหม่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วมีลูก2คน ช่วงนี้อารมณ์ของคุณนะพุธค่อนข้างมีคนเข้าหาเยอะนะคะคนเข้าหาเยอะ คุณอาจจะดูมั่นอกมั่นใจว่าคนนู้นก็เข้ามาคนนี้ก็เข้ามาแต่ลองคิดดีๆว่าคนเข้ามาเนี่ยมันเข้ามามันมีเจ้าของแล้วหรือยังหรือเข้ามารักเราจริงหรือเห็นผลประโยชน์ของเรากันแน่หรือเข้ามาเพราะอะไรให้ไต่ตองตรงนี้ดีๆอย่าคิดว่าเรามีเสน่ห์คนนู้นก็ชอบคนนี้ก็ชอบพอจะเอาจริงๆมันมีสักคนไหมที่เราจะสามารถพัฒนาเราไปได้ให้ระวังตรงนั้นด้วยนะจ๊ะก่อนตัดสินใจดีๆแล้วกันใช่ถ้าคุณตัดสินใจดีๆคนที่เข้ามาเนี่ยถ้ามีหลายๆคนนะถ้าคุณตัดสินใจดีๆเนี่ยคุณสามารถมองถึงอนาคตได้มีความสุขได้แต่ต้องดูดีๆเท่านั้นใช่ไหมคนเราก็มีตัวเลือกเยอะแต่ตัวเลือกเยอะนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีหรือเป็นตัวเลือกที่คนอื่นเขาไม่เอาแล้ว <laughs> ประมาณว่าคือที่อื่นไม่เอาแล้วมานี่เพียบเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ตรองดีๆแต่จริงๆคุณเป็นคนคิดนั่นแหละเป็นคนคิดเป็นคนขี้กลัวเป็นคนไม่ตัดสินใจเป็นคนรังเลคือใครๆก็อยากได้ความรักดีๆแต่ที่เข้ามามันก็ยังไม่ดีพอหรือคุณไม่พอดีก็ต้องดูตรงสิ่งนั้นด้วยนะคะเพราะว่าบางคนน่ะเขาอาจจะแบบว่าเราก็กลัวแหละเราก็กลัวโดนแทงข้างหลังกลัวผิดหวังก็อยากเริ่มใครก็อยากมีรักทั้งนั้นแหละแต่พุทธก็กลัวก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันยังมีโอกาสที่จะเลือก นะจ๊ะมีใครแทงข้างหลังกันและกันไม่รู้ล่ะมีการแอบย่องๆอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่แอบคบกับคนอื่นรู้คุยกับคนมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปก็เป็นได้เหมือนกันนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกุมค่ะราศีกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกไฟเมษสิงห์ธนูไปดูคนที่คุณรักกันชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคนที่คุณรักไปดูเขากันค่ะ เจ็ดดาบอ้าวเขาทำอะไรลับหลังคุณเหรอเขาแอบย่องย่องปิดบังซ่อนเร้น เหนื่อยเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า Two of Cup มาเรารักกันนะเรารักกันแต่ว่ามีคนเหนื่อยกับความสัมพันธ์หรือบางคนวางแผนถึงการแต่งงานอนาคตร่วมกันแต่มองถึงใครบางคนในที่นี้มีความเปลี่ยนไปค่ะมีการเปลี่ยนไปปันใจไปให้คนอื่นเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยนะใครจะไปแต่งงานหรือคุณจะแต่งงานกันยังไม่มีเงินแต่งงานหรือเปล่ามีอะไร การเริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์ ใช่ The Lover ค่ะอาจจะยังดูกันไม่มากพอหรืออาจจะต้องดูกันไปนานๆยาวนานเพื่อคิดพิจารณาในความสัมพันธ์ค่ะคุณอาจจะดีลกับเมถุนนะคะ อ่ะ ไปดูกันเรื่องของความคิดของเขาที่มีต่อคุณค่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ The Sun ใครเป็นคนมีชื่อเสียง The Emperor ค่ะ สอง The Tower บางคนจบกันแล้วนะบางคนจบกันแบบกระทันหันเพราะใครอีกคนหนึ่งแทงข้างหลังเขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขาเป็นคนชอบสั่งชอบ control เจ้ากี้เจ้าการ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เขาน่าจะมีคนหลายๆบางคนมีครอบครัวแล้วด้วย คุณบางคนคุณไปแอบรู้ไหมว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าหรือใครบางคนแอบซ่อนอะไรไว้หรือเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณคะ มันยากลำบากถ้าครอบครัวเขาขวางอยู่นะ พุทธ อ่ะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นความช่วยเหลือเป็นความยุติธรรม เป็นอะไร คืออยากไปก็อยากแต่ให้ความชัดเจนไม่ได้ค่ะในความรักครั้งนี้มีใครคาทะเบียนสมรสอยู่มีใคร มีภาระผูกพันอยู่คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาเป็นความช่วยเหลือเป็นสถานะไม่มีสถานะค่ะเป็นอะไรเป็นการเติมเต็มเป็นคนคุยเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น เป็นได้แค่ เป็นได้แค่แฟนเก็บอะอยู่เจ็บๆแบบ เป็นอะไรอะ เป็นคนที่ไม่มีสถานะ เขาต้องการอะไรจากคุณคะเขาต้องการอะไรจากคุณ ต้องการความ ต้องการเขามีภาระเยอะนะคนเนี้ยค่อนข้างมีภาระเยอะบางคนดีลกับต่างชาตินะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณ ไม่ต้องการอะไรแล้วชั่วโมงนี้เหนื่อยกับคุณมากต้องการอะไรต้องการเป็นอิสระค่ะ ต้องการเป็นอิสระ ต้องการหลุดพ้นไม่ต้องการที่จะมาคิดมากหน่อยเจ็บทุกข์ทรมานอีกแล้ว ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาไม่อยากมองถึงบางทีเขารู้สึกถึงการที่พยายามอย่างยิ่งยวดกับความสัมพันธ์แล้วแต่มันมีปัญหาและอุปสรรคในความสัมพันธ์ค่ะมีคนพยายามขัดขวางในความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าถ้าแฟนเขาจับได้เกิดการทะเลาะกันก็มีแนวโน้มหนึ่งความสัมพันธ์ที่เขาจะเลือกไปถ้าถามว่าจะต้องเลือกใครเลือกคุณไหมไม่เลือก เขาไม่เลือกทำอะไรทั้งนั้นค่ะ อ่ะขอไพ่แนะนำให้กับคุณหน่อยวันพุธ มันมองถึงความสัมพันธ์ที่แปลกๆอยู่เนาะ ให้อภัยค่ะ บทเรียน ถ้าคุณไปเจอสถานการณ์ที่คุณไปรับรู้ว่าเขามีเจ้าของ ให้อภัยมองที่จะเป็นบทเรียนและกล้าที่จะเดินไปบางคนบอกว่าอาจารย์หนูไม่รู้ว่าเขามีเจ้าของมารู้ทีหลังถ้ารู้ทีหลังต้องถอยเพราะว่าถ้าคุณดึงดันที่จะไปต่อความรักความสัมพันธ์นี้มันก็มีแต่เจ็บมันไม่ได้เป็นไปได้แล้วถามว่าเขาเลือกเราไหมเขาก็ไม่ได้เลือกเราเพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตามถ้าเจอความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดหรือเขาไม่พร้อมจะเลือกหรือเขาไม่พร้อมจะพัฒนาสิ่งที่ควรจะทำก็เรียนรู้ค่ะบางคนเดินเดินแบบ มันผิดพลาดได้เรียนรู้ที่จะ ใช้ชีวิต ในทิศทางที่มันถูกต้องแค่นั้นเองนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ